มันมาแล้วครับ ดูครับมันมาแล้วครับ ครับปลาเงียบๆดูครับ โอ้โหขึ้น
ถอนครับ อันพาผมไปอันไอ้เขื่อนจุฬาภรณ์
นั่นเจอของใหญ่
ทุ่ม 2 ทุ่มอยาก
โดนโอ้ยตะเพียน หมดคันเลยเฮ้ยปลาใหญ่ เจองัด ไป โอ้กินดีวะ
โอ้
เออโอ้ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่
บ่น้อยเด้อเว้ยนั่นไปว่า
จาก สวัสดีนะ นักตกปลาแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องพิทักษ์ Channel นะครับ วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับวันที่12วันหยุดครับ ก็ออกหมายครับวันนี้มาที่เขื่อนอุบลรัตน์ครับผมเป็นแพ ตกปลาเขื่อนอุบลรัตน์ครับนี่ครับ สภาพหมายครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับนี่รกๆนะครับ ป่าชุมครับมุมกล้องอาจจะ ไม่ค่อยดีเลยครับแต่ก็ ถ่าย ให้ดีที่สุดครับเพื่อให้ นานาได้รับชมกันครับ ส่วนนานาที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาครับ นี่ครับ เราไปตกปลากันเลยครับบาย มาครับ วางไซส์งามครับผม นี่ครับ วาง สวยครับ หลุดครับ ไม่อยู่ มาอีกตัวครับ กำลังทานข้าว ถอนสวยๆครับปลานิลครับผม มาแล้ว อีกหนึ่งตัวนะครับ ปลานิลไซส์งามๆ มันมาแล้วครับ ครับมันมาแล้วครับ โอ้ มาแล้วครับ ครับมันมาแล้วครับมันมาแล้ว ฝูงใหญ่เลยครับฝูงหนึ่งครับ ครับ ใกล้ๆทุ่นครับ มาโอ้ ดูฮะ ไม่น่าหรอกปลาเงียบๆดูครับ โอ้โหขึ้นที ยอด ไปแล้วครับ ว้าว ครับดู ครับตัวครับมาครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งตัว โอ้โห ดูครับ กำลังไซส์งามๆครับ โอ้ฝ่ามือครับตัวนี้ฝ่ามือ มัวแต่ดูชะโดครับตัวนี้ก็มาอีกแล้วหนึ่งข้อครับชะโดอ่ะครับนี่ครับ กำมังครับผมมาอีกตัวแล้วครับผมนี่ครับ โอ้โห หลังจากที่เงียบไปประมาณชั่วโมงครับ หน้าดิน ลุ้นครับมีลุ้น โอ้โห นี่ฮะ มัง ก็นี้ครับ ปลานิลอีกตัวครับ กำลังถ่ายชะโดอยู่แอบกินครับ
ว้าว
มาครับเก็บแต้มเรื่อยๆครับ ครับลุยกันต่อครับ โอ้หลุด โอ้หลุด ตัวแล้วนะ ขาด เรียบร้อยครับ ปลาดึงเข้าไปติด น่าจะเข้าป่า ขาดเลยครับ <laughs> ดึงขาด ขาดไปทั้งชุดเลยครับ นี่ครับ ขาด ลังตั้งทุ่นครับ เพียนครับใสงามๆครับ เพียนครับผม งามครับ กำลังตั้งทุ่นครับตั้งทุ่นไม่ได้เลยโฉบเลยครับตะเพียน นะฮะ แต้มอีกแล้ว โดนของใหญ่ มาแล้วปลานิลครับ เกี่ยวหลัง มาโดนของใหญ่ มุดอย่างเดียวเลยครับ เล็กใหญ่นับแต้มครับครับนี่ เกือบเขา
เข้าไปไม่ได้ติดเชือกเขาก็เอาขึ้นอยู่ว่าไกลแล้วก็พายเข้าไป มันมีลูกยางไงไม่ชน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้พอดีเลยขอออกกล้องด้วยหน่อย
ครับผม
พอดีไตแกโทรไปว่ามีพี่มาคนเดียว
อ๋อครับ
เดี๋ยว
หนึ่งตัวครับปลานิลครับ
จะชน
สวยๆครับผม เสียงมาเลย ผม นะครับ ครับมีนานามาแจมด้วยครับ อันนี้จากไหนครับผม
ขอนแก่นครับ
อ๋อจากขอนแก่นนะครับนี่ครับสามท่านครับผม ท่านครับ
ทีมงานขอนแก่น
จากขอนแก่น
ขอมาจอยด้วย
ผมมาจอยด้วยวันนี้
ครับ
ผัดดัดแปลง
แล้วพวกไม่ตกปลานะขาย
อันน่าถาเนี่ยอันพาผมไปอันไอ้เขื่อนจุฬาภรณ์
นั่นเจอของใหญ่
ทุ่ม 2 ทุ่มอยากกินแกงเส้นใหญ่จักเสียผมเห็นยังไง
อยู่ไหมพี่อยู่ไหมป้า
ปลาอยู่ครับ
เฮ้ยตัวใหญ่อะ
อ๋อเดี๋ยวไปขึ้นตักให้รอดนะ
ลงไปตักให้แกหน่อย มุดลงไป
มันติด
โอ้ย
เอาก็บาดมันใหญ่เลยนี่
เล่นเป็นดวงเดียวสองดวงครับนี่
สองครับ
โอ้ยลองเล่นดวงเดียวจะเป็นสี่สองดวงตายรด
โอ้มันของครับ
มันของกันแล้วสองดวง
มันคล่อง
แหมลงไปแย่ๆแล้ว
ผมตกปลาอยู่
เอาลงไปโรดโดดตุ้มนะ
ตรงนะ
เชียงต้องให้เราหาไม้ยาวๆมาไว้สักอันเด้เวลาไว้มาดันออก
มันติดสายมันไปเพราะไรแนวตักไปเพราะไร
ไม่เราดัน
แนวตักไปเพราะไร
ต้องให้เราเห็นไม้งามนะ ใช่ไหมต้น
โย่นะ
ถ้าเป็นไม้งามสำหรับมาดัน
ฉลาดแต่ว่า
ก็บ่เขาเลย
มันที่ดัน
เดียวอย่างเดียว
แต่ว่าอยากขาดเราสายพีอีลงสแบงมีเด้อสายพีอี
เอาเลย
เป็นสาย
ว่าไม่เขา
บอครับเลียนออกมันตก
ติดทางล่าง แสดงว่าดวงนั้นติด
ดวงนึงมันติดรางครับ
ตอนแรกใส่ขอเดียวขอเดียวบ่ได้ป่าเลยเพราะมันใส่สองขอจังไดโอ้ต้อง
ว้าว
โอ้
ตัว 3 ขีด
ตัวนี้เรายึดครับ
ขา
เราผมจะไปหยอด ขางกระช่างเราน่ะ
เอาทอง
ผมเอาดังมาใส่ได้ปะน้อง
ได้ครับได้
ได้สุเนียว
เอาช็อตผ้าผมช็อตเนี่ยผมอยากเลย
โอ้น้ำลึกช็อตไม่ได้หรอก ว่าตาย
ดำไปช็อต
ตัวครับ ใส่งาม
ใสงาม
งามเลย
3 ขีด 4 ขีด
ใส่
สวยฮะสวยสวยตัวเมีย
ใส่สาม
หัวไหม ก้อน
โดนโดนโดนโอ้ยตะเพียน ขอตัวนี้
นะ โอ้ แดงแล้วครับตะเพียน
นี่แหละก็เท่ากับน้องโคตรเลย น้องโคตรใส่เดียวกันนะครับ กำลังฮอตกัน ผมพาเขาเล่นนั่นน่ะไม่มีใครเล่นโอ้ยแต่เพียนไม่เข้าผมเล่นซะ บัดหลังมาก็มาเล่น
ตัวครับตะเพียน แทง
โดน
โอ้ย
เสียงดิ่งเสียงดิ่ง
ตัวครับ
ปลาใหญ่ ใหญ่ไหม
ตึงมือเอ้า
หลุดจอย
หลุดเหรอ
ปลาเล็กมั้ง
อ้าวไม่หลุด
ไม่หลุดปลาเล็ก
โอ้ ควงมา
ปลานิ่น
โอ้ไอโดนี่
ลูกไอโดเหรอ
ใช่ไหม โอ้ปลานิล
ปลานิ่นปลานิ่น
โอ้
ตักไปครับ เดี๋ยว
อ้วนตับเลยปลานิ่น
ครับ ช่วยผม
ตอนนี้ ต้องเอาบุหรี่
อยู่หลังพี่นั่นน่ะ หลังเจ้าของอยู่ดากใส่
โอ้อยาก ออกเลยเนาะ
แค่จ้าง
กดคันเลยเฮ้ยปลาใหญ่ โอ้ยเจองัด อย่างเดียว โอ้ปลานิล เพิ่งลงโอ้ตัวใหญ่อยู่นี่ว่ะ ผมตังแค่น้อย หลุดเสียดาย ตัวนี้ผมขอนะฮะ เอ้ย จะได้เลย จะได้อยู่ ลงไปเมื่อกี้ไม่เหรอ
ใช่ครับเปลี่ยนเหยื่อลงเลย
ใส่เลย
โอ้
เอาค้างไว้มัน พวกมันเข้าเช้าอย่างวะ
ไม่
พวก
แต่ว่า
อะไรพี่
มันเข้าเช้าอย่าง
ยัง
งงเลย
นินครับตัวนี้
แต่ว่าเหยื่อผมมันลอยไม่ถึงพื้นนี่เลย
อ้วนตับเลย
ว้าว มันเป็นพักนี่เดี๋ยวมันก็ไหลลงเป็นหลุมเป็นอะไร
ไหนดูซิ
หลุม ไม่มีสบู่เลยว่ะ แม่งกินเหยื่อเองนะเนี่ย
น้ำ
ไป โอ้กินดีวะ ฮะ ไม่รู้ ติดเหรอ
กดคำเลย
เดี๋ยวผมจับให้มุดมาดู หญ้าเยอะ หญ้ามันไหลไหม
นี่ก็เพิ่มปลาเนี่ยสามกระบอก
ออกปะ วะ แล้วปลาลุดเลย
มันสักบอกเลย หน้าไม้นะ
ง่ายวะ
เรียบร้อย
ง่าย
ครับ
โดน
เรียบแรงมาก
เฮ้ยโอเคอยู่วะเฮ้ยเกี่ยว อ๋อปลา
ดูครับ
ดึงขีดเอาช้อนเอาดิ
ดูสระครับ
อ๋อ
ใส่ดักเอา ได้มา อาทิตย์ที่แล้วออกมาโลนึง
ถังออกด้วย
แล้วก็ออกไปอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ตาย
ตาย
ป้าต้นเหรอ
ไม่ใช้น้ำของมันน่ะไม่ตายแค่น้ำมันไม่ตายลงไปปลาดิ
ใช้น้ำกินครับ ออก2 วันแล้วก็ ไม่ต้องออกต่อ
เปลี่ยนแต่ว่าปลากำลังเข่า เล่นประเด็นดีกว่า
กินแรงเลย
เฮ้ย
จม
ไปสักคราวนี่ใกล้ๆเอง
เห็นตัวปะเนาะ
โอ้ยขอบออกแล้วมั้งพี่
เนี่ยช่วงเวลามันเริ่มจะออกค่ำๆสักหน่อยประมาณสัก5 โมงกว่า แต่มันมีปัญหาว่า ผมไม่มีสลิงอันนั้นแน่ มีแต่สลิงเล็กมันจะบกัดผมขาดดิ มันก็สลิงตัวนี้แล้ววะ
โดน ดูไหม
อยู่
ไป
เอาเลย ไม่มีสิ
โอ้ยกินจนท้องป่อง
ปลาพวกนี้ไม่ขังกลางคืนไม่ได้เด้ต้นตาย
นิน
อาหารมันเน่า ไอปลาลุ่มในขังได้อยู่เป็นอาทิตย์ ถ้าไอปลาหน้าดินนี่ขังได้เก่งๆก็ไม่เกินวันสองวันหนึ่ง ถ้ามันไม่คายนะออกมาก่อน
บินเลย
กำมัง ปากแดง
โอ้ กด มันแห้งมาเลย ตายนิน ตัวนี้หน่อยกดแห้งว่ะ ตีลงเลยเมื่อกี้ หามุม ไหล